ดีๆ108,900นะครับ
ค่ะเล็กหญิงเล็กชายค่ะวันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับสำหรับคนที่มีริมฝีปากดำ ค่ะ
ดำคล้ำที่เกิดจาก
บางคนที่ทาลิปสติกนะคะ
บ
แล้วริม
่อยๆเนาะ
ค่ะทีนี้มีอะไรบ้างนะคะก็มีมะนาวค่ะมะนาวเราก็ หั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดง วัสลีนนะคะ
แค่นี้เอง
แล้วก็
หาง่าย
นำ มะนาวมาจุ่มน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็ วนทาไปที่ริมฝีปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็เช็ด ออกแล้วก็ตามด้วยวัสลินนะคะ แล้วก็ทาวนไปทำอย่างนี้นะคะสลับกันไป จน 10-15 นาทีนะคะแล้วก็ต้องขยันทำด้วยนะคะ
ก่อนแล้วก็ทาทิ้งไว้ก่อนนอนด้วยใช่ไหมวัสลีน
แล้วก็ทาวัสลินก็ทาก่อนนอนด้วยนะคะ
ทิ้งไว้ก่อนนอนเลย
ค่ะใช่
บุคลิก สุขภาพดีต้องมาก่อนแล้วรวมถึงบุคลิกภาพที่ดีต้องมาก่อนด้วย
ค่ะ
สุภาพสตรีก็ริมฝีปากก็จะแดงเป็นที่หมายตาของ
<laughs>
สุภาพบุรุษแล้วก็ผมว่าผู้ชายอย่างนี้ผู้ชายที่ดูดบุหรี่เยอะๆปากดำก็ใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้ค่ะ
ไปลองใช้กันดูนะฮะแต่
แต่ก็ต้องขยันทำนิดนึง
บังเอิญผมไม่ได้ดูดบุหรี่ก็ไม่เป็นไรริมฝีปากแดงอยู่
ค่ะมันปากแดงเลย <laughs>
โอเคนะครับผม